ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 1935 กลายเป็นเทียนเต้า ตอนจบ ตูมตูม ดูเหมือนเพื่อยืนยันคำพูดของเทียนเต้าทำให้โลกในหมื่นจักรวาลบางส่วนเริ่มพังทลาย การพังทลายของโลกแต่ละใบทำให้สิ่งมีชีวิตนับพันล้านเสียชีวิตไปด้วย หลินหยุนที่ควบคุมพลังแห่งสรรพสิ่งเขาสัมผัสเรื่องเหล่านี้ได้อย่างชัดเจน เสียงหัวเราะอันเย็นชาของเทียนเต้าดังขึ้นอีกครั้ง ฮ่าฮ่าฮ่าผู้รับเคราะห์ แกควบคุมพลังแห่งสรรพสิ่งได้ แต่สิ่งมีชีวิตทุกคนเสียชีวิต แกก็น่าจะโศกเศร้าและไม่สบายใจใช่ไหม พวกเราทำข้อตกลงกันไหม คุณปล่อยฉันไป ฉันจะควบคุมกฎเกณฑ์แห่งฟ้าดินของจักรวาลอันนี้ให้เป็นปกติคุณวางใจได้ฉันจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องที่เกิดขึ้นในจักรวาลนี้เลย ก็เหมือนกับก่อนที่ฉันจะมีความคิดของตัวเอง เมื่อทำแบบนี้ไม่เพียงสามารถรักษาหมื่นจักรวาลได้คุณก็ไม่ต้องโดนพลังแห่งสรรพสิ่งย้อนกลับมาโจมตีจนเสียชีวิต หลินหยุนค่อยๆวางกระบี่แห่งคนลง เฉินโม่และคนอื่นๆที่อยู่ข้างๆก็ขมวดคิ้วทันที เป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆวิธีของเทียนเต้าคือวิธีที่ดีที่สุด อย่างไรก็ตามเทียนเต้าจะรักษาคำพูดของตัวเองจริงๆหรือเปล่า สีหน้าของหลินหยุนนิ่งสงบมากๆกระบี่แห่งคนค่อยๆบินขึ้นไปบนท้องฟ้า เทียนเต้าพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือคุณต้องคิดดีๆถ้าสังหารฉันแล้วทุกอย่างก็จะสูญสลายไปพร้อมกับฉัน สิ่งที่ต้องสูญเสียมันคุ้มจริงๆเหรอ คำตอบของหลินหยุนก็คือฟันกระบี่ออกไปทันที บนโลกมนุษย์มีคำพูดหนึ่งคนที่มีอำนาจมักจะคอร์รัปชันเทียนเต้าที่ควบคุมพลังฟ้าดินได้และมีความคิดเป็นของตัวเอง มันจะกลายเป็นปัญหาที่ไม่มีวันจบสิ้น สังหารแกเรื่องทุกอย่างจะสูญสลายไปพร้อมกับแก แต่ถ้าเก็บแกไว้ สิ่งมีชีวิตทุกคนจะตายทั้งเป็น เรื่องทุกอย่างควรจบได้แล้ว ทำให้สวรรค์ที่อยู่จุดสูงสุดอย่างแกสัมผัสถึงความรู้สึกของทุกคนที่อยู่บนโลกมนุษย์บ้าง น้ำสามารถพึ่งเรือได้แต่ก็สามารถทำให้เรือล่มได้ หลินหยุนยกสองมือขึ้นมาทำให้แสงสีทองจำนวนมากพุ่งออกมาจากหมื่นจักรวาลมันคือความรู้สึกของทุกสรรพสิ่ง แสงสีทองทุกอันเต็มไปด้วยความรู้สึกของสิ่งมีชีวิตหลายพันล้านคน พวกเขาจะกลืนกินเทียนเต้าที่โดนกระบี่แห่งคนฟันจนกลายเป็นเสี่ยง ไม่ไม่ไม่ ท้องฟ้าสั่นสะเทือนมีเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดนับไม่ถ้วนดังไปทั่วหมื่นจักรวาล เมื่อก่อนมีเพียงแค่สวรรค์กินคนตอนนี้ความรู้สึกของทุกคนกำลังกลืนกินสวรรค์อยู่ ตูมตูม เทียนเต้าสูญสลายทำให้หมื่นจักรวาลเริ่มแตกสลายเร็วขึ้น มันเหมือนกับตึกสูงที่ไม่มีเสาเหล็กอยู่ตึกจะถล่มนั้นมันก็คงใช้เวลาไม่นานหรอก มีนักบำเพ็ญเซียนจำนวนมากบินออกมาจากโลกของตัวเองพวกเขามองท้องฟ้าด้วยความหวาดกลัวและสิ้นหวัง ท้องฟ้าเริ่มกลายเป็นสีเลือดพื้นดินมีลาวาสีแดงพุ่งทะลุออกมาไม่หยุด นั้นเป็นลาวาที่อยู่ใต้แกนโลก วันสิ้นโลกของหมื่นจักรวาลใกล้จะมาถึงแล้ว ในโลกใบหนึ่งบนถนนเส้นหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังอุ้มเด็กและวิ่งอย่างสุดชีวิตด้านหลังขอเธอมีลาวาสีแดงไล่ตามอยู่ ลูกแมวที่เพิ่งถือกำเนิดมาได้ไม่นานมันโดนกลืนเข้าไปในพื้นดินทันที ตึกของโรงพยาบาลถล่มมีคนจำนวนมากโดนฝังทั้งเป็น หลินหยุนมองไปที่ดาวไกอาเขามองเห็นสีหน้าของทุกคนที่เขารู้จักและมองเห็นพายุและคลื่นยักษ์ย้ายถล่มอยู่ ตูม ท้องฟ้าที่อยู่เหนือศีรษะเริ่มแตกสลายทำให้เพลิงไฟจากโลกภายนอกพุ่งเข้ามาทำให้กำแพงจักรวาลเริ่มหายไป ทำยังไงดี ทำยังไงดีหมื่นจักรวาลต้องสูญสลายจริงๆเหรอ ฉันไม่เต็มใจ ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ ตอนนี้ยังมีใครที่จะสามารถช่วยจักรวาลแห่งนี้ได้ มีนักบำเพ็ญเซียนจำนวนมากคำรามออกมาด้วยความโกรธ ยังมีวิธีสุดท้ายอยู่ สีหน้าของหลินหยุนเคร่งขรึมมากๆเขาบินขึ้นไปบนท้องฟ้าพลังของเขาพุ่งขึ้นมาอย่างสุดขีดพลังต้าเต๋าจำนวนมากพุ่งเข้าไปในรอยแยกที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้า สีหน้าของเฉินโม่เคร่งขรึมมากๆเขากำลังซ่อมแซมรอยแยก ช่วยเขาเดี๋ยวนี้ ทั้งสามคนบินขึ้นไปบนท้องฟ้าปลดปล่อยพลังต้าเต๋าออกมาและซ่อมแซมรอยแยกของกำแพงจักรวาล มีนักบำเพ็ญเซียนจำนวนมากบินขึ้นไปบนท้องฟ้าและพยายามซ่อมแซมรอยแยกเช่นกัน ถึงแม้ต้องต่อสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต พวกเขาก็ต้องรักษาหมื่นจักรวาลเอาไว้ให้ได้ อย่างไรก็ตามเมื่อเทียนเต้าสูญสลายไปแล้วจักรวาลแห่งนี้ก็จะสูญเสียพลังกฎเกณฑ์ไปจำเป็นต้องใช้พลังต้าเต๋าซ่อมแซมรอยแยกนี่ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ หลินหยุนมองดูเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างเงียบๆไม่มีวิธีอื่นๆแก้ปัญหาแล้วเหรอ ในเมื่อตอนนั้นคนสามารถสร้างเทียนเต้าได้ มันก็แสดงให้เห็นว่าเทียนเต้าถูกสร้างขึ้นมาด้วยน้ำมือมนุษย์ได้ ในเมื่อเขาสามารถสร้างเทียนเต้าขึ้นมาได้ ทำไมฉันถึงสร้างมันไม่ได้ละ หลินหยุนเพิ่งครุ่นคิดเรื่องนี้ออกมาด้านในหลิงไถจิตแรกเริ่มที่อยู่ด้านในของร่างกายของหลินหยุนค่อยๆลอยออกมา มีพลังชีวิตที่แข็งแกร่งมาค่อยๆปรากฏทำให้นักบำเพ็ญเซียนเงยหน้าขึ้นมาพวกเขาสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตพวกนี้ นี่คือ หลินหยุนขมวดคิ้วจิตแรกเริ่ม เขาช่วยฉันควบคุมพลังแห่งสรรพสิ่ง มันยังประโยชน์ด้านอื่นๆอีกเหรอ เขารู้สึกว่าคนน่าจะเหลือแผนการอย่างอื่นไว้ด้วย หลินหยุนปิดตาทั้งสองข้างและพยายามสื่อสารกับจิตแรกเริ่ม พลังจิตวิญญาณของเขาเข้าไปในจิตแรกเริ่มได้อย่างง่ายดาย หลังจากนั้นหลินหยุนมาถึงโลกแห่งหุ้นตุ้นบริเวณโดยรอบเป็นสีเทาไม่มีพระจันทร์และพระอาทิตย์บริเวณโดยรอบมีแต่ความรกร้างและแห้งแล้ง ตรงนี้คือที่ไหน หลินหยุนขมวดคิ้ว ไม่มีเวลาไม่มีแสงสว่างไม่มีเสียงในโลกใบนี้เลยมันน่ากลัวมากๆทั้งที่เขารู้ดีว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่แต่มันน่ากลัวกว่าความตายด้วยซ้ำจู่ๆในความมืดมิดนั้นก็มีแสงสว่างเกิดขึ้น จากนั้นก็มีแสงสว่างเกิดขึ้นมากขึ้นและยิ่งอยู่ก็ยิ่งเยอะ สุดท้ายมีคนยักย้ายคนหนึ่งเดินออกมาจากแสงสว่างอันนั้น หลังจากนั้นหุ้นตุ้นเปิดออกจักรวาลสร้างขึ้นเทียนเต้ากลับมาอยู่ตำแหน่งเดิมทำให้สิ่งมีชีวิตถือกำเนิด บุกเบิกจักรวาล นี่คือการกำเนิดของในจักรวาล จู่ๆหลินหยุนก็ดีใจมากๆแสงสว่างที่เกิดขึ้นอันแรก มันก็คือจิตแรกเริ่ม ฉันเข้าใจแล้ว หลังจากจิตวิญญาณออกมาจากจิตแรกเริ่มหลินหยุนกวักมือเรียกมันกลับมาและจับไว้ในมือและสัมผัสพลังชีวิตที่แข็งแกร่งมากๆในสมองนั้นกำลังนึกย้อนกลับไปตอนที่คนยักย้ายกำลังสร้างจักรวาลแห่งนี้ น่าเสียดาย ฉันทำแบบเขาไม่ได้ สิ่งที่ฉันทำได้ ก็คือใช้ตัวเองกลายเป็นเทียนเต้า น่าเสียดาย เมื่อเป็นแบบนี้แล้วฉันจำเป็นต้องทิ้งจิตวิญญาณของตัวเอง ทิ้งจิตวิญญาณของตัวเองดูเหมือนจะเป็นอมตะอันที่จริงมันก็คือจิตวิญญาณสูญสลาย หลินหยุนลังเลเล็กน้อยสายตาของเขามองไปที่ผู้หญิงสติไม่ดีคนหนึ่งในโลกพุทธ เขามองเห็นฉินหลันที่กำลังยืนอยู่ด้านบนของคลื่นยักษ์ย้ายเขามองดูซิงเฟยมองดูวัยรุ่นชุดดำที่อยู่ในทะเลเลือด ในสายตาของเขามีภาพผู้หญิงอุ้มเด็กคนหนึ่งจมลงไปในคลื่นยักษ์ย้าย มีภาพแมวหลายๆตัวโดนพื้นดินกลืนกินเข้าไป มีภาพของตึกโรงพยาบาลถล่มลงมา ลังเลต่อไม่ได้แล้ว การลังเลแต่ละวินาทีหมื่นจักรวาลก็จะมีสิ่งมีชีวิตนับพันล้านต้องตาย หลินหยุนจับจิตแรกเริ่มเอาไว้ในมือเขาหัวเราะเบาๆเริ่มได้เลย ในสมองกำลังจำลองการสร้างจักรวาลและร่างกายของหลินหยุนก็เริ่มจางลงเรื่อยๆจิตแรกเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายแล้วมันส่องสว่างทั่วทั้งหมื่นจักรวาล ทั่วจักรวาลมีแสงอันหนึ่งส่องสว่างทันที ทุกคนปิดตาตัวเองแม้แต่นักบำเพ็ญเซียนที่แข็งแกร่งมากๆเขาก็ไม่สามารถลืมตามองแสงสว่างอันนี้ได้ เฉินโม่และคนอื่นๆพวกเขาใช้มือปิดตาตัวเองเอาไว้พวกเขามีลางสังหรณ์ไม่ดีเกิดขึ้นในจิตใจ ด้านในโลกพุทธสายตาของผู้หญิงคนนั้นค่อยๆได้สติขึ้นมาจู่ๆเธอก็รู้สึกว่ามีของล้ำค่ามากๆของตัวเองกำลังจะหายไป เธอรู้สึกว่าจิตใจของตัวเองว่างเปล่า ฉินหลันร้องให้ฟูมฟายออกมา ในที่สุดแสงสว่างก็หายไปเมื่อทุกคนลืมตาขึ้นมาพวกเขาค้นพบว่าทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้ว ทุกสรรพสิ่งเกิดใหม่แผ่นเดินเต็มไปด้วยพลังชีวิต เหลือแค่ดวงดาวอันหนึ่งที่มีแต่ความมืดมิดกำลังลอยอยู่กลางท้องฟ้าด้วยความอิดโรย เฉินโม่กวักมือตัวเองเขามองเห็นจิตแรกเริ่มที่สูญเสียพลังทั้งหมดไปจู่ๆเขาก็เข้าใจทันที พลังที่สูงกว่ามหากษัตริย์ ฉันเข้าใจแล้ว ช่อง Tam Jai To Day ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ